สวัสดีค่ะ กลับรถมาก็เจอตลาดบอนสีนะคะ ต่างกลับบ้านไปซื้อของจากแมคโครมา
นี่ก็เป็นตลาดนัดบอนสีนะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะคะ พี่จะถ่ายบนรถนะคะเพราะว่า
ตลาดนัดบอนสี
จอดไม่ได้มันไม่มีที่จอด
วันสัปดาห์ มี
ก็ให้ถ่ายให้ดูนะคะ
วันอาทิตย์นะครับนะวันเดียวนะครับนี่ตลาดนัด
ถึงแล้วค่ะ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done.
ครับเพราะว่า
I have seen enough to call your bluff.
มีคน มาดูพูด มีคนซื้อบางคนก็
Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand. Don't wanna be bothered by a man. No need to flex, boy, don't be vexed.
บอนบ้านบ้านบอนกัน
Not interested, no way, no thanks. Do you think that acting confident get
กลับบ้าน
วัน
you in? That's not the point.
แล้วนะจ๊ะทางผ่านกลับบ้านมาแมคโคร
Acting smooth, but you got no cool.
มาซื้อของแมคโคร
So simple, you just gotta move.
ทางผ่านกลับบ้านก็มีตลาดนัดด้วย
Why you gotta ruin this for us?
ตลาดนัดบอนสี บอนสี ตลาดนัดบอนสี
Spoil the fun, just be done.
ใกล้ๆ ค่ายวิภาวดีรังสิตสุราษฎร์ธานี
I have seen
เออใกล้ๆ
นี่นี่
enough to call your bluff.
ค่ายวิภาวดี เออลืมใต้ตลาดสด
เชิญ เชิญพี่น้อง บ้านไกล
Didn't come here for you.
เรือนไกล
ใกล้กับสนามกีฬานะคะ
บ้านใกล้
Oh, you being so rude.
มาเลยนะ ครับมาดูบอนสี
ใกล้กับสนามกีฬา
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนั่นนั่น
อยู่หน้าค่ายวิภาวดีข้างถนนนี้นะคะ
ใกล้ๆกับค่ายวิภาวดีรังสิตสุราษฎร์ธานีใกล้ดอนนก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  อย่าลืมเรียก บอนสีสุราษฎร์ธานี มีทุกวันอาทิตย์ ติด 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 โอ้ก็วันอาทิตย์ อยู่ใกล้ๆกับวัด วิภาวดีวิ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 ภาวดีรังสิตนะครับใกล้
ถนนสายเดียวกันนะคะถนนสายนี้นะคะ อันนี้แยกไปแล้วนะคะ แยกไป
แยก
ถนนบ้านเราแล้วนะจ๊ะ
แยกหลบเรือนครับ
แยกหลบเดินแล้วนะจ๊ะ หลบเดิน
คำว่าหลบเรือนนี่เป็นภาษาใต้นะครับนะหมายถึงว่ากลับบ้าน ภาษาใต้เขาเรียกว่า รับเรือน แต่ว่าหลบเรือนนี่เป็นภาษาของพัทลุงนะครับแต่เป็นภาษาสุราษฎร์ก็ไม่ใช่ ถ้าภาษาสุราษฎร์ก็
ลบเดิน
รับเรือน รับเรือน
ภาษาภาษา
แต่ถ้าพัทลุงหลบเรือน
อ่าสุราษฎร์สุราษฎร์
หรือว่า
สุราษฎร์ลบเดือน
รับ รับเรือน รับเรือน รับเรือน
ก็ผ่าน
พัทลุงหลบเรือน
ผ่านลุงก็ลบเดือน
หรือว่าหลบบ้าน
ลบบาน
คำว่าหลบก็คือกลับ
<laughs>
หลบก็คือกลับ
อ่าอยากกินนมไก่อันนะจ๊ะ
อยากจะกินหนมไก่
<laughs> อ้าย
ไก่ที่บ้านไม่กินนะครับจะกินไก่ข้างนอกครับ
ลบเรือนดีว่า ตั้งมั่นแล้ว
เออ เออนี่เรามากลับหัวนะครับเพื่อกลับเรือน
<laughs>
เพราะว่า มันขับยาก รถมันเยอะ มันไม่ใช่อย่างไรรถมันเยอะ เราต้องหาที่ปลอดภัยก่อน แต่กลับเวอร์กลับว่าไม่ได้มันต้องเห็นใจสังคมด้วย สังคมมันจะได้อยู่อย่างปลอดภัย สังคมอย่าเอาเปรียบกันนะครับนะบางท่านเอาเปรียบมันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ไม่เอาเปรียบอยู่อย่างไม่เอาเปรียบ
เออ เนี่ยบ้านเรา
อันนี้คือรังนี่คือรังรักรังสวาท
เนี่ยคือบ้านเรา <laughs> บ้านเราถึงแล้ว เสร็จยังนี่ จอดยัง
โอเค
เออ นี่คือบ้านเรานะจ๊ะ บ้านเรา บ้านเราก็ไก่ ขายโรตีนะคะ มีโรตีระเบิด โรตีจุ๊บไก่ โรตีอบ อ่า โรตีกรอบฝอยทอง ขนมปังชีส นี่ก็มีหลายๆอย่างนะคะ มีน้ำด้วย มีน้ำ วันนี้ร้านปิดนะคะ น้องไปเลือกตั้ง เลือกตั้งอบต นี่คือร้านโรตีของเรา ชื่อร้าน โรตี มีโครงการอะไรมั่ง เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวพอของเก็บเสร็จเราจะไปตลาดแล้วนะ
เออ หน้าบ้านมีบอนสีด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไต่บอนสีกันก็มีบอนสี บอนสี ออกลูกแล้ว จงอาง นี่จงอางด่างอันนี้ อันนี้ด่างนี่พ่อนี่
ล้างล้างตอนนี้ประมาณ สามสี่พันแล้วตรงนี้
<laughs> จงอางด่างดูดิ จงอางด่างนี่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  ไหน จงด่างอ่าง จงอางด่างเออจงอางด่าง เห็นไหมเห็นไหม จงอางด่างอืม อืม นี่ก็มีบอนสี เออได้เอาไปขายด้วย ข้างบนเราก็มีนะคะ บอนสี นี่ค่ะ มีแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ นี่ มีแค่นี้ก็เยอะแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปซื้อมา มีแค่นี้ก็ได้ชื่นชมแล้วค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ